ผมนายมนตรี บ่อจักรพันธ์ เกษตรกรหมู่ที่ 5 ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ได้ทำการปลูกข้าวโพด ปลูกมัน ปลูกข้าว บนเนื้อที่ประมาณ 80 กว่าไร่เศษ ทั้งหมดเป็นที่ของตัวเอง ก่อนนั้นก็เช่าแต่มันไม่เหลือ เลยหันมาทำที่ของตัวเอง ทีนี้ปลูกข้าวโพดมา 2-3 ปี ปี 1 ปี 2 ปี 1 ปี 2 ยังไม่ได้เลี้ยงหมู พอดีปลูกแล้วช่วงนั้นมีกำไรไม่เยอะ เลยปีที่ 3 ก็บอกปลูกข้าวโพดหน้าแล้งหลังนา เนื้อที่ประมาณช่วงนี้ประมาณ 25 ไร่ ให้น้ำเว้นประมาณ 15 วันนี่แหละ ทีนี้เลยคุยกับแฟนว่าเลยเอ๊ะเราจะทำอะไรที่ช่วงอยู่ประมาณ 15 วันแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลย มาทดลองเลี้ยงหมูขุนดู รอบแรกเลี้ยงอยู่ 40 ตัวได้กำไรมา 60,000 รอบ 2 เลี้ยง 70 ตัวได้กำไรมา 120,000 รอบที่ 3 เลี้ยง 160 ตัวได้กำไรมา 400,000 กว่า ทีนี้ผลดีตรงนี้คือเราเลี้ยงหมูควบคู่ปลูกข้าวโพดหน้าแล้งไปด้วย เราจะเอาน้ำขี้หมูเนี่ยไปลดในป่าข้าวโพด เพื่อจะลดต้นทุน ขั้นตอนการที่ปลูกข้าวโพดหน้าแล้งไม่ยุ่งยากครับ คือเราเตรียมดินให้ได้ เราต้องไถ1,300เพื่อระเบิดดาน ให้เก็บความชื้นให้ได้ให้ลึกที่สุด ฟางไม่ต้องเผา เพื่อจะได้อุ้มน้ำให้ดินมีความชื้น เราไถม้วนให้ลึกเลย แล้วก็ปั่นในโรตารี่ ถ้าเราแปร1,700ฟางจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิม อันนี้คือเคล็ดลับ เราไม่ต้องแปร เราไถ1,300แล้วปั่นในโรตารี่ผิวๆให้ดินร่วนซุย แล้วก็ยกล่อง ปกตินี่แหละ แล้วยกล่องแล้วผ่าร่อง แต่ร่องเนี่ยเราถ้าเขาเป็นทุ่งนาพื้นที่ไม่เสมอ ผมแนะนำให้เอาพานผ่าตามร่องเพื่อให้น้ำวิ่งได้ เราจะได้ให้น้ำง่าย อันนี้คือเคล็ดลับ แล้วก็ลดต้นทุนด้วยครับ
นายมนตรี บ่อจักรพันธ์ เป็นเกษตรกรหมู่ที่ 5 ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี มีอาชีพทำการเกษตร โดยทำพืชไร่ ทำนาและเลี้ยงสัตว์ มีพื้นที่ทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวนทั้งสิ้น 64 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ปลูกในฤดูฝนจำนวน 34 ไร่ และเป็นพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูทำนาจำนวน 30 ไร่ นายมนตรีบ่อจักรพันธ์ในวัย 55 ปี เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ผู้พลิกชีวิตฝ่าฟันอุปสรรคจากความยากลำบาก มีชีวิตที่มั่นคงในปัจจุบัน กับข้อคิดที่ว่า 1 คน 1 ความสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ปัจจุบันมีที่ดินทำกิน จากมรดกและซื้อเพิ่มเติมจำนวน 83.3 ไร่ เกษตรกรประสบความสำเร็จจากการประกอบอาชีพทำไร่ มีรายได้สูงขึ้น จนสามารถนำเงินมาลงทุน ไม่ต้องยืมเงินจากแหล่งต่างๆ และสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น การคิดสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ นำมาใช้พัฒนาการเกษตรของตนเอง ในการเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และสร้างรายได้ ผลงานและความสำเร็จของนายมนตรีบ่อจักรพันธ์ในช่วงเริ่มทำข้าวโพดแรกๆ ผลผลิตต่อไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มีจำนวน 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ แต่ในปัจจุบันพัฒนาไปถึง 2,000 กิโลกรัมต่อไร่ ทำให้ต้นทุนการผลิตต่อหน่วยลดลง และยังได้มีการวางแผนการปลูกตลอดจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อเป็นการจัดเตรียมความพร้อมของปัจจัยการผลิตเงินทุน และแรงงานที่จำเป็นต้องใช้ จากกิจกรรมพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวน 64 ไร่ มีต้นทุนประมาณ 5,090 บาทต่อไร่ ผลผลิตเฉลี่ยปัจจุบันอยู่ที่ 2,000 กิโลกรัมต่อไร่ หากเทียบราคาในปัจจุบัน ราคารับซื้ออยู่ที่ 9 บาทต่อกิโลกรัม ที่ความชื้น 25% เป็นผลจากการใช้เทคโนโลยีการบริหารจัดการผลผลิต สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ทั้งเงิน เวลาและแรงงาน ก่อให้เกิดความยั่งยืนในอาชีพ นายมนตรีบ่อจักรพันธ์นอกจากเป็นเกษตรกรแล้ว ยังมีความเป็นผู้นำ มีการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมให้กับชุมชน โดยนายมนตรีบ่อจักรพันธ์ยังเป็นสารวัตรกำนันหมู่ที่ 5 ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี และยังเป็นประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลวังตะเคียน เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เป็นประธานอกม.ตำบลวังตะเคียน และเป็นประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์เครือข่ายตำบลวังตะเคียน ทำให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง จนเป็นที่สนใจ และมีคนขอเข้าศึกษาดูงาน ในการทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี แผนการดำเนินงานกิจกรรมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เนื่องจากในพื้นที่มีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นส่วนใหญ่แล้ว อีกอาชีพหนึ่งที่เกษตรกรในพื้นที่มีการทำคือการเลี้ยงสุกร ซึ่งนายมนตรีบ่อจักรพันธ์เองก็เลี้ยงสุกรเช่นกัน แต่ในระบบการเลี้ยงพัฒนาเชิงพาณิชย์ อาหารที่ใช้เลี้ยงมักเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูป ซึ่งเป็นอาหารที่มีราคาแพง สุกรมีความต้องการอาหารที่มีคุณภาพดีในปริมาณที่เพียงพอ มีสารอาหารที่จำเป็นต่อโภชนาการระดับสูงของความต้องการของสัตว์ จึงมีแนวคิดในการลดต้นทุนการผลิตอาหารสัตว์สำเร็จรูปใช้เอง โดยใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นส่วนผสม เนื่องจากในพื้นที่มีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว ซึ่งในปัจจุบัน ทางนายมนตรีบ่อจักรพันธ์ก็ได้ใช้น้ำผสมขี้หมู ในการลดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้เกิดผลผลิตที่สูงขึ้น ในการผลิตอาหารสัตว์สำเร็จรูปจากข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งในขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการศึกษาหาข้อมูล เพื่อที่จะพัฒนาในอนาคตต่อไป